What's up YouTube วันนี้ผมจะพาพวกคุณไปดูร้านเกมที่โหดที่สุด และก็ gaming gear ตึงที่สุดในประเทศไทย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงกันไปที่เรียบร้อยนะครับ กับ 3 ย่านมิตรทาวน์นั่นเองนะผมร้านเกมที่ตึงที่สุดเนี่ยอยู่ในนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปกันโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ข้างใน3ย่านมิตรทาวน์กันไปเรียบร้อยนะครับ คือใน3ย่านเนี่ยร้านอาหารของกินก็จะเยอะมากนะมันเป็นแบบว่าตึกออฟฟิศรวมกับเป็นห้าง outdoor บวก indoor น้อยๆนะครับ ก็รวมของกินเยอะไปหมดนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ มีนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คนที่ทำงานเนี่ยก็จะอยู่ มาแถวนี้กันบ่อยนะ ซึ่งการเดินทางมาสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยไม่ได้ยากเลยครับทุกคน ไม่ว่าเราจะขึ้น MRT ก็ได้ ขับรถมาจอดเองก็ได้ เพราะมีที่จอดรถเยอะมากข้างหลัง แล้วก็จะเป็น รถโดยสารทั่วไปอะไรก็ได้นะ มาลงที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับซึ่งบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆทุกคนอันนี้นะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 2 ไปร้านเกมกันดีกว่า let's go ตอนนี้เราก็อยู่ชั้น 2 กันเป็นที่เรียบร้อย และเรากำลังอยู่ตรงที่ AIS eSport Studio นั่นเองครับ หลายคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเรากำลังมาร้านนี้เนาะ แต่ตอนนี้เขามีโซนใหม่สำหรับทุกคนนะครับ เป็นโซน ZOWIE นั่นเองนะทุกคน รวมจอที่โหดที่สุด 400 เฮิร์ตซ์เมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์ที่โหดที่สุดที่เราสามารถหาได้ในร้านเกมนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับทุกคน ก็เดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะครับ ก็แบบที่ทุกคนรู้นะใน AIS eSport Studio เนี่ยมันก็มีคนใช้งานกันอยู่แล้วเนาะ ก็จะมี น้องๆเนี่ยเล่นเกมกันอยู่ด้านหลังนะ แต่ว่าที่ผมชอบที่นี่อ่ะคือมันมีโซนแบบว่า อย่างแรกเลยแบบเครื่องน้ำนะที่เราสามารถกดกาแฟได้ มีของกินอะไรเงี้ยเราสามารถซื้อได้แล้วก็เป็นแบบว่าโซนนั่งเล่นพร้อมกับบอร์ดเกมนะที่อยู่ด้านหลัง ก็เอาจริงๆมันเป็นแบบว่า private area ก็มีข้างในเล่นเกมก็มีโซนเล่นบอร์ดเกมมันก็มีนั่นเองเนาะในตรงเนี้ยก็ซึ่ง ผมว่ามันก็ดีจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวขอซื้อบัตรแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปกันนะครับ แบบที่ทุกคนเห็นได้นะครับโปรโมชั่นตอนเนี้ยมันมีตรงที่ว่าเป็นของ ZOWIE ใช่ไหมก็จะอยู่ที่ชั่วโมงละ 70 บาทนะครับก็สามารถเล่น gaming gear ZOWIE ได้ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ walk in คนอื่น เราอยากเล่นแบบโต๊ะธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 60 บาทต่อชั่วโมงนั่นเองนะก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่า มันเป็นยังไงครับ let's go ก็แบบที่ทุกคนเห็นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนธรรมดานะ ก็สเปคก็เล่นเกมได้นะครับ แต่ว่านี่ครับที่เรากำลังมองหานะ โซนในห้องนี้ครับ มันเป็นโซน ZOWIE ทุกคนก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย let's go man นี่ครับทุกคน โอเคครับก็แบบที่ทุกคนเห็นได้ครับ อันนี้เป็นโซนใหม่นะที่ยังไม่มีใครได้เข้ามาใช้นะครับ มันเป็นโซน ZOWIE นั่นเองเนาะคือข้างนอกที่ทุกคนเห็นเนี้ยก็จะเป็นคอมสเปคแบบธรรมดานะครับ แต่ว่าข้างในห้องนี้ จอ 400 เฮิร์ตซ์พร้อม DyAc คอมแบบโคตรโหดเมาส์ U2 เดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะ น่าจะดีกว่าครับไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มีที่นั่งของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบที่ทุกคนเห็นได้นะเก้าอี้นะ Secretlab นะครับทุกคน แล้วก็มาดู setup เนาะ setup ก็จะเป็นเจ้าตัวจอ ZOWIE เนาะ 2566X Plus อันนี้เป็นเจ้าตัว 400 Hz DiAC 2 เมาส์นี่เป็นเจ้าตัว U2 นะครับผมเมาส์ ZOWIE U2 คีย์บอร์ด ZOWIE แผ่นรองเมาส์ GSR SE Rogue 2 แล้วก็เป็นหูฟัง HyperX นั่นเองนะผมก็บอกเลยว่า Gaming Gear เอาเรื่องนะครับจอนี่ 400 Hz เดี๋ยวมาดูสเปคคอมกันดีกว่าว่าแรงขนาดไหน มาเช็คกันก่อนนะว่า CPU เนี่ยตัวอะไร อันนี้ใช้ Intel i7 14700KF ครับทุกคน 3.4 GHz RAM 32 GB เอาเรื่องเอาเรื่องแต่มาเช็คการ์ดจอหน่อยการ์ดจอตัวไหนนะครับ การ์ดจอ NVIDIA โอ้โห 4080 Super ครับ เอาเรื่องก็นะครับ คือสเปคคอมก็โหด แล้วก็ setup ก็โหด ก็เดี๋ยวลองมาเล่นเจ้าตัว Valorant กันดีกว่าว่าได้กี่ FPS นะครับผม แล้วก็เป็นยังไงนะ feeling การเล่นใน 400 Hz ในโซน ZOWIE นั่นเองนะ ไปดูกัน ตอนนี้ก็ผมอยู่ในเกม Valorant นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวอย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ มาเช็ค FPS กันดีกว่าว่าเจ้าตัวคอมตัวนี้เนี่ย FPS เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปเข้า Deathmatch เนาะ แล้วก็มาดูกันว่า FPS ที่ขึ้นมาเนี่ย มันจะเท่าไหร่นั่นเองนะ ในเจ้าตัว ZOWIE Zone เนาะ ก็เดี๋ยวรอนะครับ มาดูกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เห็น FPS แล้วแบบ จะบ้าแม่น คือโอ้โหไปนี่ครับทุกคน ดูทุกคนเห็นหรือเปล่านะ 700 นะครับ 600 กับ 700 FPS นะทุกคนนะ จะบ้า คือ FPS มันเยอะมากๆครับทุกคนก็เดี๋ยวลองดูนะครับ FPS เยอะขนาดนี้กับเจ้าตัวจอ ZOWIE นะครับ XL2566X Plus เนี่ย 400 Hz DiAC 2 เนี่ย มันจะเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปยิง Deathmatch นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาโชว์นะทุกคนนะ
ระหว่างยิง Deathmatch จ้าก็ขอพูดถึงบรรยากาศของร้านเจ้าตัว AIS eSports Studio กันหน่อยนะครับทุกคน ก็แบบที่ทุกคนเห็นจากคลิปได้ว่ามันก็จะมีโซนด้านนอก และก็โซน ZOWIE ที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ โซนด้านนอกเนี่ยมันก็จะเป็นโซนทั่วไปที่แบบนั่งรวมกันหลาย ๆ คนและ gaming gear เนี่ยก็จะทั่วไปเหมือนร้านเกมอื่น ๆ นั่นเอง แต่พอเรามานั่งใน ZOWIE Zone เนี่ยมันก็จะมีความเป็นห้องมากขึ้นนะก็เรามานั่งคนเดียวก็ได้ หรือว่าเรามาเหมาทั้งห้อง แล้วมาร่วมสนุกกับเพื่อนก็ได้แบบ10ที่นั่งนั่นเองนะครับ แล้ว gaming gear ในโซน ZOWIE เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มมาเยอะเลยครับ โดยเฉพาะเจ้าตัวจอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอ ZOWIE XL 2566X Plus จอ 400 Hz ที่มาพร้อมกับ DiAC 2 นั่นเอง ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า จอที่ยิ่งมีเฮิร์ตซ์สูงเนี่ยก็จะทำให้ภาพเนี่ย smooth ขึ้นนั่นเอง แต่จอตัวนี้ยังมาพร้อมกับ DiAC 2 ที่จะช่วยให้ภาพเนี่ยคมชัดมากขึ้นนะครับ หลายคนจะรู้ว่าถ้าเราเล่นเกมที่มีความเร็วสูงหรือว่า motion เยอะเนี่ยภาพบางทีมันก็จะเบลอเนาะจะมี motion blur นั่นเองทำให้ภาพเนี่ยไม่คมชัด แต่พอเรามี DiX 2 หรือว่า Dynamic Accuracy เข้ามาช่วยจากทาง ZOWIE เนี่ย ภาพมันก็จะคมชัดมากขึ้นเนาะ ใครที่เล่นเกม FPS หรือว่า Valorant ก็จะรู้ว่าตอน Jett Dash หรือว่า Raze Satchel เนี่ย ภาพมันก็จะมีความเบลอเล็กน้อยนะครับ แต่พอเรามี Dynamic Accuracy 2 เข้ามาช่วยเนี่ย ภาพมันก็จะคมชัดมากขึ้นทำให้เราเนี่ยยิงได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับทุกคน มันไม่ใช่มีแค่จอโหดเท่านั้นนะทุกคน มันก็จะมาพร้อมกับหูฟังที่ดีของ HyperX เมาส์ของ ZOWIE เก้าอี้นั่งสบายของ Secretlab คือต้องบอกเลยว่าทุกอย่างในเนี้ยอุปกรณ์มันทำให้พร้อมที่จะเล่นเกมได้แบบสะดวกสบายแล้วก็ enjoy มากที่สุดนั่นเองนะครับ คือมันก็จะเหมาะกับคนที่อยากลองอุปกรณ์ดีๆ และคิดจะซื้อในอนาคตนั่นเองนะ ผมก็จะแนะนำว่ามาลองใน ZOWIE ZONE ได้นะครับทุกคน
เกมแรกเล่น deathmatch กับจอ ZOWIE ครับ Victory นะครับผมอันนี้นะ นี่เดี๋ยวพาไปดูที่หนึ่งคือหลายคนนะชอบถามจัดว่า เฮ้ยพี่จัดจอ ZOWIE มันดีกว่ายังไง อันนี้คือผม setup ไม่ใช่ setup ผมเลยนะนี่คือ setup ร้านเกมที่ AIS นะแล้วคือมันรู้เลยว่า reaction time เราพอเราเล่นกับจอที่มันดีอ่ะ อันนี้คือ 400 Hz DiX 2อ่ะ มันก็ทำให้เรายิงคมได้นะครับผม นี่ first place ชิวๆแมนก็แบบที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้นะครับว่าเรายิง deathmatch ได้ที่1เนาะก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์ที่นี่มันเทพอยู่แล้วเนาะคือเจ้าตัวจอ 400 Hz นะครับผม DiX 2จากทาง ZOWIE เมาส์ U2 แผ่นเมาส์ GSI SE เนาะ Rogue 2 แต่แค่นี้ไม่พอครับ ต้องบอกว่าเน็ตที่นี่แม่งโคตรแรงครับทุกคน ผมว่าไม่น่ามีที่ไหนที่อื่นในประเทศไทยที่เราเล่นวาโลแล้ว ping มัน 26 อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ping 26 ของจริงนี่ครับทุกคนนะครับผม ping 26 นะครับนะสิงคโปร์นะ 26 บ้าไปแล้ว ประสบการณ์การเล่น ping น้อยในประเทศไทยนี่มันหายากมากนะทุกคน เดี๋ยวผมพาไปโชว์ความแรงของเน็ตที่นี่นะ เดี๋ยวผมไปทำเจ้าตัว speed test นอนนี่นะ ผมเปิดไว้เรียบร้อยนะ speed test นะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะโอเคครับทุกคนนะครับ พร้อมนะ เดี๋ยวผมกด go นะครับมาดูกันว่าอัพโหลดกับดาวน์โหลดที่นี่เนี่ย มันขนาดไหนเอาแบบไม่เวอร์จริงเว้ย ดูครับทุกคน อันนี้ดาวน์โหลดนะ อยู่ที่ 2,000 เมกะบิต per sec ครับผม ต่อไปครับ เดี๋ยวเรารอดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะเขาบอกเลยว่าเน็ตแม่งอย่างเวอร์อะโอเคดาวน์โหลดครับ ต่อไปอัพโหลด ต่อไปอัพโหลด ไม่เกิน 2,000 2,000 เกือบ 2,400 2,500 ครับทุกคน ping น้อยๆที่นี่ครับผม ที่อื่นไม่มีแล้วนะครับ นะ ประสบการณ์ gaming แบบอย่างเวอร์นะวันนี้ต้องบอกไว้เลย นี่ครับผม ดาวน์โหลด 2,001 อัพโหลด 2,003 โอ้โห
คือบอกเลยว่าประสบการณ์การเล่นเกมแบบพรีเมียมเนาะ หายากมากครับ แต่มีที่นี่นะ ใน AIS eSports Studio ที่สามย่านมิตรทาวน์นะทุกคนนะต้องบอกว่าอุปกรณ์ครบเน็ตก็ครบนะผม และอีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้การเล่นเกมใน experience ของเรามันดีขึ้นเนี่ยคือ ถ้าเราเป็นติ่ง เกมเมอร์เราเป็นติ่งนักแข่งอะเนาะคือทาง ZOWIE เนี่ยเขาก็จะมีเจ้าตัว XL Setting to Share มาให้เรานั่นเองนะนี่เป็นโปรแกรมตัวนี้นี่เองนะครับนี่ครับโปรแกรม XL Setting to Share นะคือว่าเป็นโปรแกรมที่เราสามารถโหลด setting ของจอ ZOWIE ของนักแข่งมาเล่นได้นะทุกคนนี่ครับซึ่งเราสามารถโหลดได้ผ่านเว็บไซต์ Pro Setting เลยนะหลายคนถ้าใครตามนักแข่งเนี่ยก็น่าใช้เว็บไซต์ Pro Setting ตัวนี้นะเพื่อแบบว่าโหลด โปรไฟล์นะหรือว่าตามแบบ setting เมาส์ setting คีย์บอร์ดของนักแข่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสามารถดู setting จอของ Pro Player ได้นะสมมติเราจะเอาทีม Talon นะ แล้วก็ search ไปแล้ว Talon นะตอนนี้ก็มีของพี่ทีมนะครับกับน้องจิตเนาะน้องเก่ง หรือว่า จะเอาของ Paper Rex นะครับก็มีเหมือนกันนะ Paper Rex นี่ครับครบทีมนะ ก็รอของ Talon เขาอัปโหลดของ primmie และคนอื่นนะ แต่ว่าทาง Paper Rex เนี่ยก็ตอนนี้ก็มีครบแล้วนะสามารถโหลดตรงเนี้ยแล้วมาใส่ใน XL Setting to Share ได้นะครับ ตอนนี้ก็เราแบบว่าโหลดไว้ของเจสันเนาะพี่ทีมแล้วน้องจริงนะเราสามารถตั้งได้นะครับ ผ่านเจ้าตัวนี้เลยครับทุกคน คือเจ้าตัว XL2566X เนี่ยคือถ้าเรากดปุ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นปุ่ม setting ของ CS ปุ่ม 2 เนี่ยเป็นปุ่ม setting ของ Valo คือจอเนี่ยเราสามารถ setting profile ได้ว่า อันนึงไว้เล่นเกมนึง อีกอันนึงเอาไว้เล่นเกมนึง อีกอันนึงเอาไว้ดูหนังเนี่ยเราสามารถทำได้เร็วๆผ่านตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเราอยากได้ของนักแข่งเนี่ยเราก็สามารถเซตตรงนี้ได้เหมือนกันนะเผื่อเราไม่ได้เล่นเกมอื่นเราเล่นแค่ Valo เนี่ยก็สามารถทำได้ตรงนี้นะทุกคน คือต้องบอกว่าเจ้าตัว S-Switch นี่สะดวกสบายมากนะทุกคน คือหลายคนเนี่ยชอบตั้ง สีของจอเนาะเอาไว้เล่นเกมเป็นสีแบบสีเข้มเลย จะได้เห็นศัตรูแบบคมชัดเนาะแต่พอเราใช้ setting นั้นไปดูหนังเนี่ยหนังไม่จะดูแปลกมากเลยครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันง่ายตรงที่ว่าแบบเออเราตั้งอันนึงอะเอาไว้เล่นเกม ตั้งอีกอันนึงเอาไว้ดูหนังอะไรเงี้ยหรือว่าตั้งอันนึงไว้โปรไฟล์แบบของ pro player อีกอันนึงเอาไว้อีกเกมนึงแล้วอีกอันนึงเอาไว้ดูหนังเนี่ยเราให้กดตัวนี้เนาะ เนี่ย setting ของจอนะทุกคนได้เห็นได้ว่า เห็นไหมมันสว่างขึ้น มันเปลี่ยนสีนิดนึง อะไรเงี้ย ทุกคนเห็นได้เนาะคือเราสามารถเซตได้ตรงนี้เลยเนาะแล้วก็แค่กดแล้วก็ใช้งานได้เลยนะ ซึ่งผมว่ามันสะดวกสบายมากๆนะ คือผมเข้าใจแล้วผมเป็นหนึ่งในคนที่แบบว่าตอนเล่นเกมเนี่ยชอบสีแบบเข้มๆจะได้เห็นศัตรูจากไกลๆเลยเนาะแต่พอมาดูหนังเนี่ยชอบสีแบบ ธรรมชาตินิดนึงมันจะได้อินกับหนังเนาะซึ่ง กดผ่าน S-Switch ครับเร็วมาก ไม่ต้องไปนั่งข้างหลังไปแบบ <laughs> ผมว่าปัญหาอะไรคนนั้นมานั่งข้างหลังเนี่ยไม่ต้อง มี S-Switch ครับง่ายๆ ถ้ามาที่นี่ตั้งเป็น setting pro player ได้อีก โอ้โห สะดวกสบาย อันนี้ผมว่าผมชอบผมชอบ และอีกหนึ่งอย่างที่จัดชอบเกี่ยวกับเจ้าตัว ZOWIE ZONE นะก็คือการปรับระดับสิ่งของนะ อย่างแรกเลยก็คือเจ้าตัวเก้าอี้ Secret Lab นะครับ หลายคนก็น่ารู้นะ มันปรับได้เยอะจริงนะครับ เราจะเอนอย่างนี้ก็ได้ขึ้นลงปรับแขนยังไงก็ได้นะคือมัน customize ได้เยอะจริงๆเนาะจัดเป็นคนตัวสูงเนี้ยก็ชอบปรับให้แบบมันรู้สึกนั่งสบายนะ ซึ่งเจ้าตัว Secret Lab เนี่ยมันทำได้ แค่นั้นไม่พอครับ เจ้าตัวจอ zowie เนี่ยก็ปรับให้แบบ ergonomic เข้ากับวิธีการนั่งของเราได้เนาะคือแบบ มือเดียวทุกคนปรับขึ้นลงยังไงก็ได้นะ คือ แล้วแต่เรานะครับ จะปรับเอน ซ้ายขวายังไงก็ได้หมดนะคือจะรู้สึกว่ามันดีเนาะร้านเกมอื่นเนี่ยมันจะไม่ให้option นี้กับเรานะครับ แต่เจ้าตัว ZOWIE ZONE ที่ AIS eSport เนี่ย มันมีอันนี้มาให้เราซึ่งจะรู้สึกว่าคนที่เล่นเกมนานๆเนี่ย จะชอบสิ่งนี้มากๆนะครับ ซึ่งจะก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเอง ก็โดยรวมแล้วเจ้าตัว ZOWIE ZONE ที่ AIS eSport Studio เนี่ยจะรู้สึกว่า มันน่าสนใจจริงนะทุกคน คือเราได้ทั้งอุปกรณ์ gaming gear ที่มันพรีเมียมจริงๆนะ เจ้าตัวจอ 400 Hz พร้อมกับ DirectX 2 เมาส์ U2 แผ่นรองเมาส์ zowie GSR SE Rogue 2 แล้วก็เน็ตอีกที่ทำให้เราเล่น Valo แล้วได้แค่แบบ ping 26 เนี่ยจะรู้สึกว่าเออ มันน่าสนใจจริงๆครับ โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มเกมเมอร์ที่ 1 อยากลองอะไรที่มันเทพๆเนาะ คือ มีให้ครบหมดทุกอย่างนะหูฟัง HyperX อะไรเงี้ย ครบหมดที่นี่ 2 ก็คือคนที่คิดจะซื้อจอใหม่ หรือว่าแบบอยากมาลอง setup ที่มันโหดๆแล้วคิดจะซื้อ gaming gear ใหม่เนี่ยรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจจริงๆ คือหลายคนอะชอบถามจัดว่าเฮ้ยพี่จัดจอ zowie มันดียังไง มันโหดกว่าจออื่นๆจริงเหรอทำไมเขาใช้ในการแข่งขันแบบ VCT Pacific หรือว่าทำไม Pro Player เขาชอบใช้กัน แต่ว่าคือเราพูดอะ มันก็ประมาณนึง แต่ถ้ามาลองใช้เองเนี่ย ก็จะเห็นความแตกต่างนะว่าเออแม่งโหดกว่าจริงๆอะ ก็ผมว่ามันน่าจะเหมาะเนาะคือคนที่อยากมาลองเล่นว่ามันเป็นยังไงกับคนที่คิดจะซื้อ gaming gear ใหม่เนี่ย มาลองใช้แล้วมาลองแบบเป็น first hand experience ก่อน แล้วค่อยไปซื้อเนี่ย แต่ว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะ ก็ จบไปแล้วนะครับ กับเจ้าตัว ZOWIE ZONE ที่นี่เนาะคือมันมีทั้งหมด 10 เครื่องนะ ก็ใครอยากมาลองมาสนใจอยากจะลองใช้ ก็อาจจะต้องรีบมาหน่อยนะ เพราะว่ามันมีแค่ 10 เครื่องนะ 10 setup ใครมาก่อนก็ได้ก่อน ก็ลองรีบมากันนะครับที่ AIS eSports Studio แล้วอยากให้ผมไปรีวิวอะไรอีก หรือว่ามาลองอยู่ในร้านเกม 24 ชั่วโมง ใครสนใจอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์และไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับทุกคน